สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ได้ยินไหมเอ่ย อันนี้ผมลองไลฟ์ YouTube ดูนะครับ ไม่เคยไลฟ์เลย ไม่รู้เป็นยังไงบ้าง <laughs> ไม่รู้มันยังไง สวัสดี Hi <laughs> สวัสดีนะครับ อยู่ที่ไหนครับผม พิมพ์ทักทายได้นะครับผม Hi Hello สวัสดีนะครับ ไม่เคยไลฟ์ใน YouTube นะครับ ปกติจะไลฟ์ในที่อื่น เลยมาลองไลฟ์วันแรกนะครับผม Hi Hello สวัสดีครับ น้องคุณอะไรนะครับผม เคยดูไลฟ์ใน YouTube แบบนี้ไหมครับ <laughs> ผมลองมาไลฟ์ดูนะครับ ก็พิมพ์เข้ามาทักทายได้นะครับผม คุณอะไรนะ How are you อ๋อ How are you คุณเป็นใครใช่ไหม <laughs> ผมนี่เลยครับผม ไอซ์ชาไข่มุกสาย3นะครับ ตามชื่อช่อง YouTube นะครับ ช่อง YouTube ปกติก็จะในช่องอื่นนะครับ ช่องอื่นจะสอนการชงน้ำอะไรแบบนี้นะครับ แต่วันนี้ผมลองมาไลฟ์สดใน YouTube ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ไม่ใช่แปลว่าสบายดีไหม โอ้ สบายดีไหม เออ มันไม่มีกฎของเรานะ <laughs> อ๋อ สบายดีครับผม How are you ขอบคุณมากนะผมที่ช่วยแปลให้เนาะ ขอบคุณมากนะครับ มันต้องมี คือยังไม่เคยไลฟ์สดเลยนะครับ ใน YouTube ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกลองมาพิสูจน์ดูนะ <laughs> มีหัวเราะด้วย ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะ น้องอะไรอ่ะ มณีใช่ไหม น้องคุณมณีนะครับ ผมมันไม่เหมือนทางอื่นนะ ขอบคุณนะครับสำหรับ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย ไอ้ที่เขากดให้เนี่ยคือเป็นถูกใจหรือยังไงไม่รู้ อันนี้เป็นอันอื่นเพิ่งเคยใช่ไหมครับ ใช่ใช่ใช่เพิ่งเคยนี่ครั้งแรกเลยครับผม ผมลองดูเฉยๆนะครับ ปกติจะไลฟ์ในตอตอครับผม ช่องผมลองไปหาดูได้นะครับ ปกติจะในตอตออันนี้เพิ่งไม่เคยไลฟ์จริงๆนี่ครั้งแรกผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงด้วย ไม่รู้มันทำยังไงลองดูนะครับ ลองดู พี่อยู่จังหวัดไหนครับอ๋อผมอยู่ตอนนี้ผมอยู่สมุทรสาครนะครับ อยู่ที่ไอเนี่ยแถวแถวอ้อมน้อยครับผมแถวแถวอ้อมน้อยนะครับ เออน้องอะไรเอ่ยเนี่ย พิมพ์ชื่อได้ไหมไม่รู้มันพิมพ์ชื่อได้ไหมไม่รู้ผมไม่รู้กฎชุมชนของอันนี้นะของ YouTube นี่ผมไม่รู้จักนะครับผมไม่รู้จักก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับผมมาพูดคุยกับเพื่อนๆดู น้องเคยที่ดูผมอยู่10คนเนี่ยครับผมมีใครเคยไลฟ์ใน YouTube บ้าง ช่วยแนะนำหน่อยนะครับผมเป็นแบบใหม่จริงๆนะครับ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ยมันไม่มีหัวเราะเหมือนในตอตอเนาะ <laughs> อันนี้หน้าแบบเรียวๆหน้าสดนะครับ13 ล้าน user นะครับผมโอ้13 ล้าน user โอ้เป็นอะไรที่ตลกตัวเองมากติดภาษาตอตอนะครับ คุณ มันนี่ใช่ไหมมณีเหรอครับมณีเนาะ ขออภัยนะผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ พอได้นะครับงูปลาปลา <laughs> ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ยทำมันแบบหมายถึงอาชีพอะไรนะครับผม เดี๋ยวผมถามไปว่าทำอะไรกันอยู่ก็นั่งดูพี่อยู่นี่ไงก็อะไรออกมานี่อีก <laughs> มันไม่มีส่งสติกเกอร์ไม่มีส่งอะไรใช่ไหม หรือว่าผมต้องพิมพ์คอมเมนต์ตอบไม่รู้นะครับผม นะโห17คนนะครับผม คือปกติช่องเนี่ยผมจะลง เกี่ยวกับอะไรนะเกี่ยวกับ ชงน้ำนะครับผมเกี่ยวกับการชงน้ำแล้วคราวนี้ ผมชื่อว่า มณีแสนดีโอ้มณีแสนดีอ๋อขอบคุณนะครับน้องมณีแสนดีนะครับโอ้ขอบคุณนะ มีคนเข้ามาดูเยอะเหมือนกันนะ17คนนะครับไม่รู้การนำส่งเป็นยังไงไม่รู้เนาะ แต่ปกติผมไลฟ์ในต่อก็คนก็จะมาบ้างมาอะไรแบบเนี้ยซึ่งปกติในช่องก็จะสอนการชงน้ำอะไรแบบนี้นะครับซึ่งหลายๆคนก็จะเอาไปทำเป็นอาชีพอะไรแบบนี้ ก็มาแบ่งปันความรู้อะไรพวกนี้นะครับ น้องมณีแสนดีทำอะไรอยู่ <laughs> หน้าเรียวๆเลยนะ นี่หน้าเรียวๆเลยนะครับเนี่ยหน้าเรียวมากนะครับ มันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรใช่ไหมความเป็นความเรียวๆของเรามันก็ดีเหมือนกันนะ แล้วมันอ๋อมันซูมได้ด้วยนะครับนี่ครั้งแรกเลยนะครับครั้งแรกเลยนะ ขอบคุณมากนะครับน้องมณีนะ น้องมณีมันกดติดตามกันยังไงผมต้องไปกดติดตามน้องยังไงเอ่ยเผื่อเราจะเจอกันอีก <laughs> มันปักหมุดได้ด้วยอ่ะ ปักหมุดนี่คือปักหมุดความ คอมเมนต์ใช่ไหมครับ ผมนอนดูโทรศัพท์โอ้ขอบคุณนะครับผม น้องนอนดูโทรศัพท์ใช่ไหมพี่ไม่น่าถามเนาะน้องทำอะไรอยู่อะ <laughs> คุยกันลองดูนะครับลองดูนี่เป็นครั้งแรกที่ผมไลฟ์ใน YouTube เนี่ยครั้งแรกจริงๆนะครับในชีวิตเลย ทำแต่คลิปลงไปนะครับทำคลิปดึงจาก ต่อมาปุ๊บเราก็เอาคลิปเก็บคลิปไว้แล้วก็มาลงในนี้ก็คือผู้ติดตามก็ 3,000 กว่า 3,000 กว่าก็เพราะว่า ตอนแรกก็เหมือนว่าเราทำไปเพื่อหา ช่องทางการเรียกว่ายังไงการสร้างรายได้บน YouTube เนี่ยมันก็จะมีอะไรที่ มันเหลือข้อหนึ่งที่มัน challenge ก็คือคลิป3ต้องมียอดดู คือยังไง3 ล้านวิวอ่ะ ซึ่ง มันยังทำไม่ได้ <laughs> มันก็เลยยังเปิดแบบยังไงโฆษณาอะไรยังไม่เข้าอะไรประมาณเนี้ยน้องมณี ประมาณนั้นเลย แต่ มันก็เป็นอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้เนาะเราก็เรียนรู้นะครับเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันเนาะก็มี4 ล้าน user ที่มานั่งดูผมอยู่ขอบคุณนะครับสำหรับการ กดถูกใจใช่ไหมอันนี้กดไลค์ใช่ไหมเขาเรียกว่ากดไลค์ใช่ไหม อันนี้ภาษามันก็จะ มันต่างกันเนี่ยไม่ผมไม่รู้ว่ามัน สามารถ แชร์อะไรยังไงได้ไม่รู้เหมือนกัน น้องมณีเคยไลฟ์ไหม น้องมณีแสนดีนะครับ คุณ อะไรนะเนี่ย เดี๋ยวผมปักหมุด นั่นน้องอะไร yes <laughs> เอาภาษาไทยก็ได้นะ เอาภาษาไทยก็ได้นะ เนี่ยน้องอะไรอ่านให้พี่หน่อยสิ น้องมณีอ่านให้พี่หน่อยสิ ลองไปติดตามช่องต่อๆพี่ได้นะนะครับ ช่องเนี้ยผมไม่เคยไลฟ์ใน YouTube เลยนะ เนี่ยมันเป็นแบบอะไรที่ลองดูนะครับ มีอะไรทำอะไรแบบใหม่ๆดู เพราะว่าในบางครั้งนะสิ่งที่เราทำนะครับ ถ้าเราทำแต่เรื่องเดิมๆมันก็จะ ได้แต่สิ่งเดิมๆนะครับ อันนี้มันสีบ้านกับหน้าตาคนเนี่ยมันคล้ายๆกันเลยมันสีมันอันนั้นไม่ได้เอาไฟมาตั้งนะ เนาะ แป๊บหนึ่งนะ น้องมณีกินข้าวแล้วยังสวัสดี8ล้านคนนะครับ8ล้านคน <laughs> ต้องเรียกว่า8ล้าน user นะผมไม่เคยกำลังศึกษาเรียนรู้อยู่นะครับสำหรับ YouTube ว่าการนำส่งมันเป็นยังไงนะครับ เรามาไลฟ์แล้วมันจะประสบความสำเร็จมีคนดูมากน้อยเพียงใดอะไรแบบนี้นะครับ ใครมีคำแนะนำใครมีประสบการณ์ในนี้ก็ช่วยแนะนำได้นะน้องมณีนะ มันเหมือนเราอยู่คนละโลกเลยนะ เราอยู่ในตอตอแล้วกระโดดเข้ามาลองทำ ใน YouTube ดูนะครับ ในนี้ดูแล้วมันเป็นอะไรที่ลองดูนะครับ ลองดูเป็นครั้งแรกว่ามันจะนำส่งแบบไหน ไม่เคยลองนะครับ ไม่เคยลองจริงๆ ก็คนเข้ามาอยู่นะ สวัสดีนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ทักกันได้นะครับผม ผมจะกดดูยังไงว่าใครเข้ามาดูแล้วอ่ะ สวัสดีสามท่าน3 user นะครับ3ล้าน user เนาะ เอ๊ะมันกดดูยังไง กดดูไม่ได้อะ ใครที่ดูอยู่นะครับ ใครที่ดูอยู่ก็ลอง มันแชร์ได้ไหมไม่รู้เนาะ อันนี้ลองทำสิ่งใหม่ สิ่งที่ไม่เคยทำนะครับ <laughs> สิ่งที่ไม่เคยทำจริงๆ กินข้าวครับอ๋อน้อง ได้อะไรกินนะน้องมณีสวัสดีนะครับอะไรเอ่ยตัวนี้อะไรสติกเกอร์อะไรสวัสดีคุณ โอเคนะครับ <laughs> พี่ดูคน พี่ดูคนที่ ส่งข้อความมาอ๋อดูคนที่ส่งข้อความมาใช่ไหม ตรงไอ้ที่ตรง อันนี้คุณอะไรเอ่ย ต้องกดเข้าไปดูอ่ะ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยว เพิ่มเป็นผู้ดูแลกำหนด อันนี้เป็นสิ่ง <laughs> น้องอะไรเนี่ยลก รูโอเค RO นะครับ RO อ่านว่าอะไรนะ อันเนี้ยเป็นอะไรที่ไม่เคยลองนะ แต่ ได้แกงไก่ โอ้ ได้แกงไก่ อ๋อ ผู้ติดตามพี่ในต่อนะ 70,000 กว่าคนนะครับ แต่ในเนี้ยประมาณ 3,000 กว่า ซึ่งไม่เคยลองจริงๆ ไม่เคยไลฟ์ใน YouTube นี่ไม่เคย ไม่รู้ว่ามันทำยังไงนะครับ มันนำส่งมันดูยังไงในเพื่อศึกษานะครับ ปรึกษาเรื่องใหม่ๆไปเรื่อยๆ เป็นอะไรที่ เรียนรู้นะครับ อ๋อ อันนี้ยกเลิกการปักหมุด น้อง กิน ข้าวกับแกงไก่ น่าอร่อยนะ มันไม่เห็นกันเนาะ มันเชิญกันขึ้นได้ไหมเนี่ย <laughs> กดไปตรงที่รูปคนมันก็ไม่มี ปึ๊บ บันทึกไฮไลท์นะครับ สวัสดีสองท่านนะครับผม อันนี้คืออะไรครับ น้อง ROK นะครับผม RUOK RUOK คือเป็นการส่งสติกเกอร์ใช่ไหม มีอะไรพิมพ์ขึ้นมาคุยกันได้นะครับผมไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรนะลองแรกๆเฉยๆ เพราะว่ามัน เป็นสิ่งที่เรียนรู้ใหม่ๆนะครับ เรียนรู้ใหม่ๆมันไลฟ์ YouTube นี่มันมีกฎอะไรบ้าง <laughs> ขอบคุณมากนะน้องน้องก็ยังมาอยู่กับพี่นะ เนี่ย น้อง อันนี้มันถามอายุถามอะไรกันได้ไหม น้องข้อมูลส่วนตัวนี้ไม่ได้เลยใช่ไหมเหมือนกันเนาะใช่ไหม ไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้นี่ถามในฐานะที่ไม่รู้นะครับ ขอบคุณนะน้องที่จะมาอยู่กับพี่กินข้าว กับแกงไก่ แกงไก่ใส่อะไรอ่ะ มีคนกด ไลค์ให้4คนเลย เขาพูดอายุอะไรก็ได้เนาะ มันไม่ต้องระวังเหมือนในตอตอใช่ไหม ในตอตอนี่น้องน้องรู้ไหมได้ไปเล่นไหมเป็นคนเล่นไหมครับในตอตอ ถ้าในตอตอนี่เซียนเลยนะแต่ถ้าในนี้ไม่รู้จริงๆ <laughs> อ่ะจริงๆนะ เออมันเป็นอะไรที่แบบ ลองดูนะครับไม่รู้จริงๆอันเนี้ยไม่รู้แบบ AI มันนำส่งยังไงมันเล่นอะไรได้บ้างนะครับมันคอมเมนต์มันปัดซ้ายปัดขวามันเป็นยังไงมันแบบเรียวๆแบบนี้เลยใช่ไหม อะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันเป็นสิ่งใหม่ที่เราก็ พี่ก็ไม่เคยทำไม่เคยทำเหมือนกัน ลองสำหรับการเรียนรู้ การเรียนรู้ ต่อคืออะไรเอ้าไม่รู้จักอ่ะ มันพูดได้ไหมพูดได้อยู่เนาะ TikTok อ่ะ พูดได้อยู่เนาะ TikTok <laughs> เป็นคำย่อนะครับเป็นคำย่อถ้าในนู้นมันก็จะพูดข้ามแพลตฟอร์มกันไม่ได้ไง เออ TikTok น่าจะได้เนาะ น่าจะได้แหละ ถ้าช่อง TikTok พี่มันจะนี่แหละชื่อเดียวกันนี่แหละ ลองเข้าไปดูได้นะลอง search engine เข้าไปหาดูได้นะครับ ใน TikTok แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่รู้ว่ามันนำส่งยังไงมันมีกฎอะไรบ้างอะไรแบบนี้ไง มันพูดอะไรได้บ้างพี่ไม่รู้พี่ลองมาศึกษาเรียนรู้ดูใหม่นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่มีคำแนะนำนะ ก็ เข้ามาเอาสวัสดีนะครับสวัสดีจ้าเอาสวัสดีเอาชื่อคุณนะอันนี้ใครนะเล่นTikTok ผมเล่นครับผมเคยเล่นอ๋อขยันขยันอ๋อพี่เล้งเออสุวรรณวดีคืออันเนี้ยผมลองมาหาตลาดใหม่ครับพี่เล้ง <laughs> ลองมาหาสิ่งใหม่ๆทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำเพื่อพิสูจน์พอดีได้น้อง มณีนะครับน้องมณีมาคอยให้คำแนะนำTikTok เคยเล่นเนี่ย น้องเขาก็มามีประสบการณ์ใน YouTube นะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่า AI นำส่ง YouTube มันเป็นยังไงลองเฉยๆผู้ติดตามก็ 3,700 ลองพิสูจน์ว่า มันนำส่งยังไงนะครับ หรือว่ามันมีลูกเล่นอะไรแบบเนี้ย อันนี้เป็นอะไรที่ลองทำดูนะครับ เนี่ย ขอบคุณนะน้อง น้อง มณีกินข้าวอิ่มหรือยัง มัน <laughs> อันนี้เป็นวันแรกนะครับลองดูในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำนะครับ ว่ามันนำส่งยังไงแต่เมื่อกี้มีคนมา17คนเลยนะพี่เล้งนะ ขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้ามาผมเขาก็ไม่รู้ว่าผมพูดอะไรมั้ง ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรไงไม่รู้มันตั้งหัวข้ออะไรยังไงอะไรแบบเนี้ย มันตั้งได้ไหม ตรงนี้ฟีเจอร์ นี่คืออะไร บันทึก อันนี้ก็กลับก่อน <laughs> มีลูกเล่นไม่เยอะนะ ลูกเล่นไม่เยอะ ลูกเล่นไม่เยอะนะครับ สงสัยต้องทำคลิปลงอย่างเดียวแล้วมั้ง น้องมณียังอยู่ไหม อยู่เนาะน้องเคยเล่นอยู่ใช่ไหม มีน้องมีช่องไหมพี่ติดตามน้องได้ยังไงอะ ต้องกดไปที่ตัวช่องน้องเหรอ เออ เพิ่มเป็นผู้ดูแลห้ามออก เข้าร่วม กดติดตามยังไง
ก็อ่านการบ้าน
อ๋อพี่เลข42ตัวน้อง ข้อความ สวัสดีสองท่านนะครับ ที่เข้ามาดูไลฟ์นะครับผม ก็เอาแนะนำตัวเลยก็ได้นะครับผมไอซ์ชาไข่มุกนะครับผมชื่อนะ ไอซ์ชาไข่มุกนะลองมาดูไลฟ์ดูนะครับ ลองเปลี่ยนทำในสิ่งที่ ไม่เคยทำนะครับทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ ลอง20นาทีนะครับ มันจะดูยังไง ใครมีความรู้เรื่อง YouTube นะครับ แนะนำได้นะ ช่วยแนะนำได้นะครับ ใครที่เป็น แปลก <laughs> เข้ามาแบบนี้ก็อึ้งกันนะ พอมันไม่รู้ลูกเล่นเลยไม่รู้จะดูยังไงนะ ปึ๊บ แสดงว่าใน TikTok นี่มันสุดละ มันสุดละ อันเนี้ยคือ มันดูไม่ได้ มันไม่รู้ว่าใครมา เข้ามาหาเราบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าเรา มีคนดูอยู่หรือเปล่านะครับ แต่เอาโอเค ผมจะมาพูดนะครับ เพื่อที่จะลงไลฟ์และส่งท้ายเนาะ อันนี้ลองขึ้นมาดูมาไลฟ์สดดูใน YouTube ว่าการที่ผมเข้ามา challenge ตัวเองนะ อันนี้ถือว่ามา challenge นะครับ ผมมาลองวันแรกนะ เพื่อพิสูจน์ว่าการที่ผมมานั่งไลฟ์ใน YouTube เนี่ย มันจะมี อะไรเกิดขึ้นไหม มันจะมีอะไรที่มันแปลกใหม่ไหมนะครับ เพื่อเป็นการทดสอบเป็นหนึ่งในเรียกว่ายังไงบทเรียนนะครับ บทเรียนที่ทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำนะครับ จริงๆนะครับทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เสมออะไรแบบเนี้ย ซึ่งในความรู้หรือว่าความคิดเดิมๆ mindset เดิมๆนะครับ มันเรียกว่ามันใช้ไม่ได้กับ ยังไงอะใช้ไม่ได้กับปัจจุบันนี้นะครับ เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปนะครับ โลกมันเปลี่ยนไปยังไงนะครับ ก็คือ ในทุกวันนี้ก็คือ AI นะครับ เริ่มเข้ามาแบบ disrupt นะครับ มา disrupt เรา ซึ่ง คนที่เขาทำงานนะครับ อย่างทำอาชีพหรือว่าทำอะไรก็ตามนะครับ เป็นพนักงานบริษัทนะครับ เดี๋ยวมาด้าก็จะปิดตัวใช่ไหม ซึ่งหลายๆคนก็ เรียกว่ายังไง ถูก AI เข้ามา disrupt นะครับผมตกงานนะ เขาเอา AI เข้าอะไรเข้ามาทำในระบบมาแทนมนุษย์อะมันทำให้เรา หลายๆคน เข้ามาหาโอกาสในออนไลน์ใหม่ๆอยู่เสมอนะครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น แล้วผมก็กระโดดเข้ามาลองดูใน YouTube นะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมก็ไม่รู้หรอกว่ากฎมันมีอะไรบ้าง การนำส่งเป็นยังไงนะ แต่ถามว่าสิ่งที่เข้ามาวันนี้มา2 user นะครับผม พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับผม ถ้าดูอยู่เนาะ ถ้าเปิดมาเห็นนะครับ แต่เป้าหมายสิ่งที่ผมมาไลฟ์ในวันนี้ก็คือ มาเพื่อเก็บประสบการณ์มาเก็บความรู้มาเก็บในสิ่งใหม่ๆ ที่ตัวเองไม่เคยทำเรียกว่าแบบนั้นนะครับ ลองดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> ไม่รู้ว่ามันบันทึกคลิปไว้ยังไงอะไรแบบนี้นะครับ ใครที่ดูอยู่มันกดดูยังไงผมก็ไม่รู้เลยนะ ไม่รู้เลยเนี่ย <laughs> โอเคนะผม โอเคละเดี๋ยวก็จะลงไลฟ์แล้วนะครับผมลงไลฟ์ละเพราะว่า คนดูไม่ค่อยมีเนาะ ขอบคุณนะน้องมณีนะน้องมณีที่ดูพี่อยู่นะ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์พี่เดี๋ยวพี่จะลงแล้วนะ ทักพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้หรือเข้าไปดูช่องพี่ ใน TikTok ได้นะ ใครที่ อยากเห็นนะครับ อยากเห็นกันนะครับ ก็ฝากติดตามนะผม ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายนะครับผม ไปแล้วไปแล้วนะครับ